ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การเปิดภาคเรียนที่สองทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนจักราชราษฎร์สามัคคี ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่ หนึ่ง ตำบลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบห้า คน ระดับปฐมวัย จำนวน แปดสิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา จำนวน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของว่าที่ร้อยตรีสัญญาเขียวปาน ผู้อำนวยการโรงเรียน ร่วมกับนายพุทธิพงษ์สืบสาย รองผู้อำนวยการโรงเรียน ในด้านการจัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังคุณธรรมและความภาคภูมิใจในความเป็นไทย โรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ประจำสัปดาห์ เข้าแถวเคารพธงชาติ และกิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีวินัย ด้านการจัดการเรียนรู้ เน้นการเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ผ่านกิจกรรมในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ภูมิศาสตร์ หน้าที่พลเมือง เช่น กิจกรรมเก็บก่อนกลับ กิจกรรมสภานักเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม รู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเอง อีกทั้งยังส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการปรับกระบวนการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยสื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย นักเรียนได้พัฒนาทักษะในด้านต่างๆ เพื่อให้ทันต่อโลกดิจิทัล กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมทัศนศึกษา ล้วนมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ พร้อมทั้งเปิดโลกทัศน์ผ่านการเรียนรู้นอกห้องเรียนจากประสบการณ์จริง ก่อให้เกิดทักษะชีวิต และมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ โรงเรียนของเรายังให้การดูแลผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษอย่างทั่วถึง ผ่านการจัดทำแผนการสอน ไอ อี พี การสอนแบบรายบุคคล เพื่อให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม อีกทั้งยังพัฒนาผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านวิชาการ กีฬา ดนตรี และศิลปะ ผ่านกิจกรรมการแข่งขัน การแสดงผลงาน และเวทีพัฒนาทักษะ เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ พร้อมทั้งให้การช่วยเหลือผู้เรียนด้อยโอกาส นักเรียนทุนเสมอภาค โดยการออกเยี่ยมบ้าน เพื่อแก้ไขปัญหาและส่งเสริมความเท่าเทียมทางการศึกษา มีการพัฒนาครูและบุคลากรในโรงเรียน โดยจัดการอบรมพัฒนาทักษะดิจิทัล การใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพการสอนอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการภายในโรงเรียน ให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และตรวจสอบได้ตามมาตรฐานคุณภาพการศึกษา ผ่านช่องทางประชาสัมพันธ์ต่างๆของโรงเรียน เช่น เฟซบุ๊ก ยูทูบ และเว็บไซต์ของโรงเรียน โรงเรียนจักราชราษฎร์สามัคคี มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของความเป็นไทย นักเรียนคือต้นกล้า ครูคือผู้ปลูกฝังศิษย์ นักเรียนคือชีวิต ครูคือผู้ปลูกจิตวิญญาณ ขอบคุณค่ะ